สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ เมื่อนี้ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายนะครับสีผ้า เอฟ ซี ทุกท่านมาตามแนวทางหวยล็อก นะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าแนวทางตัวเลขหวยล็อกของเพิ่นนี่ สิเดินทางไปที่ทางไหนนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก ผมก็ได้โทรคุยกับเพิ่นแล้วนะครับ พี่น้องว่าแนวทางตัวเลขหวยล็อก นะครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้กะ เสียดสิวพี่น้อง มาเป็นโตกลับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับสายวิ่งของเพิ่นนะครับ เพิ่นวิ่งที่หนึ่งกับห้านะครับหนึ่งกับมาพี่น้องบนล่างเลยเด้อครับ สำหรับสายวิ่งสายแลนเฮา นะครับ แนวทางหวยล็อกนะครับเจ้าของ ตัวเลขแนวทาง งวดนี้ เพิ่นก็ให้ผมมาแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางกาอยู่ในมือผมแล้ว เพราะว่าได้โทรคุยกันนะครับ ได้โทรคุยกันกับเพิ่นกะเป็นเวลาเกือบสามสิบนาทีนะครับ พี่น้อง ครับมาคุยกันเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่า เอฟ ซี เฮาคอมเมนต์เข้ามาหลายนะครับ อยากได้แนวทางหวยล็อก นะครับ ถึงแม้บ่ถือตัวตรงก็ถือว่ามาพี่น้อง สายวิ่งมา หนึ่งบนล่างเลยนะครับ พี่น้องครับ เอาครับนี่ครับเป็นตัวเลขแนวทาง งวดประจำวันที่หนึ่งเนาะ เอฟ ซี เฮาเห็นบ่เนาะครับตัวเลขนะครับ สายวิ่งเพิ่นวิ่งให้มาเลยเนาะครับ วิ่งบนล่างหนึ่งกับห้านะครับหนึ่งกับห้านะครับพี่น้อง กับหนึ่งกับห้า แล้วตัวเลขแนวทางเพิ่นตัดคู่ให้ครับสิมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้า นี่พี่น้องตัวสำคัญก็คือหนึ่งหก นะครับก็ถึงว่าบ่ได้เข้าตัวตรงก็ถือว่า แนวทางของเพิ่นกะ ถ้าผู้ซื้อกลับนะครับก็คือสีโศกสีหมันสำหรับแนวทางหวยล็อก นะครับ นี่ครับเป็นหลักฐานอ้างอิงนะครับเนาะ เจ้าของแนวทางตัวเลขเพิ่น งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้ก็ได้มาแล้วนะครับพี่น้อง เอาครับผมก็พอดีผมสิได้ แจ้งให้ เอฟ ซี เฮาหูนะครับเพราะว่าที่ผมลงไปคลิปที่แล้วว่าเจ้าของแนวทางตัวเลขเพิ่น นะครับเพิ่นก็ติดต่อผ่านทางแอดว่า ก็สำหรับ เอฟ ซี ผู้โชคผู้มานำอยากซอย ค่าน้ำมึกปากกาสมุดดินสอเพิ่นก็มีนะครับผู้ใจบุญนะครับ ผู้ใจบุญสุนท่านซอยค่าสมุด ค่าดินสอปากกา ทางเจ้าของแนวทางตัวเลขเพิ่นมานะครับนั่นก็คือคุณชนลดาเด้อครับเด้อครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ คุณชนลดาเป็นอย่างสูงนะครับขอบบุญขอบคุณแทน เจ้าของแนวทางตัวเลขหวยล็อกนะครับที่คุณชนลดา ซอยคานำซ่ากาแฟเพิ่นมานะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคุณชนลดานะครับให้โชคๆมันๆอีกเด้อครับ ครับแล้วก็แนวทางตัวเลขประจำงวดวันที่ สิบหกครับได้มาอยู่ในมือผมแล้วนะครับ แนวทางตัวเลขประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม อ่าพี่น้องแนวทางตัวเลข เห็นกันมาเนาะครับ เอฟ ซี ครับ แนวทางตัวเลขนะครับ วิ่งบนล่างนะครับเป็นเจ็ดกับแปดเด้อ เอฟ ซี ครับเป็นเจ็ดกับแปดนะครับวิ่งบนล่างเจ็ดกับแปด แล้วก็แนวทางตัวเลขเพิ่นประกบคู่ให้มาแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับเจ็ดเป็นหลักสิบ สิมีอยู่เจ็ดชุดน้ำกันนะครับพี่น้อง มีตัวใดแน่นะครับ เอฟ ซี เฮากับมาเบิ่งน้ำกันนะครับแคปหน้าจอไว้น้ำเด้อครับ เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้น้ำนะครับ ก็สิมี เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดโอ้ครับขอโทษขออภัยเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ห้าเจ็ด
เจ็ดห้า
เจ็ดหกเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดนี่ก็คือแนวทางตัวเป่านะครับเจ็ดเจ็ด สิมีอยู่เจ็ดชุดนะครับพี่น้องสำหรับ เจ็ดเป็นหลักสิบ และที่นี่แปดเป็นหลักสิบก็มีอยู่เจ็ดชุดคือกันพี่น้อง ครับก็สิมีอยู่เจ็ดชุดคือกันนะครับ มีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้า แล้วแนวทางตัวเลข หวยล็อก เจ้าของแนวทางเพิ่นว่า ใกล้เครื่องทางเพิ่นสิตัดคู่ให้เพิ่นสิจับคู่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับสายวิ่งสายแรงก็ย้ำบอกว่าเป็นบนล่างเด้อ เอฟ ซี กับย้ำเป็นบนล่างเจ็ดกับแปดนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลข ถ้า เอฟ ซี ท่านใดถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้ถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับ ทางช่องเฮาก็เสนอเป็นเพียงแนวทาง เจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นให้ก็เป็นเพียงแนวทาง ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดก็ถือเป็นธรรมดานะครับพี่น้องเฮา นะครับก็ บ่ว่ากันเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางหวยล็อกก็น่าติดตามนะครับพี่น้องเพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่น กะบ่ถือว่าหลายนะครับพี่น้องใกล้โค้งสุดท้ายเพิ่นก็สิประกบคู่ให้ ก็ถือว่าหน่อยคู่ลงอีกก็นี่ ครับสำหรับผู้งบหน่อยก็รอ รอชุดตัดของเพิ่นนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักชุดเต็มของเพิ่นก็ถือว่าเป็นชุดเต็มก็ได้นะครับก็ แคปหน้าจอไว้เพื่อพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับย้ำอีกรอบนึงนะครับ สายวิ่งเจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปด เอฟ ซี ท่านใดมีตัวเลขคิดในใจมากในใจก็สามารถ ที่จะเอาเลขวิ่งของเพิ่นไปประกบคู่ได้นะครับ อ่าก็บ่เป็นหยัง ครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับทุกท่าน ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮา ได้มีกำลังแรงใจ หาคลิปเด็ดๆดังๆฝากพี่ต้นน้องนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ ครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮา และก็การเบิ่งคลิปก็เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าบางท่านก็คอมเมนต์มาว่าตัวเลขแนวทางบ่เห็น บ่หยังนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮา บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ นะครับ แล้วก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้มีจิตศรัทธานะครับคุณชลดานะครับซอยคา สมุดปากกาเจ้าของแนวทางเพิ่นมานะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นะครับ กราบขอบคุณขอบคุณแทนเจ้าของแนวทางเพิ่นนะครับที่ ซอยคานำซากาแฟผ่านแอดมานะครับกะ ทางแอดก็ได้มอบ ให้เจ้าของแนวทางเพิ่นไปแล้วนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาสำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วเด้อครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเฮา นะครับเพื่อสิหาคลิปเด็ดๆดังๆมาฝากพี่ตอนน้อง นะครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องเฮา นะครับก็อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้ตัวเลขแนวทางนะครับบางว่า เอฟ ซี คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเอา สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องวิไลให้โชคนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้ง ลำลำรวยๆสู่ขู่สู่คน สวัสดีครับ